กลับมาจาก阿拉斯ก้า ไปเชียงใหม่ต่อ Morning วันนี้เราอยู่กันที่ B2 Mountain พาโน เป็นเช้าของวันนี้ 7 เดือน 8 วันนี้จอยตั้งใจว่าจะทำ Social Detox แล้วก็มีเหตุผลบางอย่างที่อยากจะทำ บางทีเราเหนื่อยงานมาเราอาจจะไม่ได้พักอะ พูดง่ายๆก็คือ ตอนนอนไม่อยากนอน ตอนเช้าไม่อยากตื่น แล้วบางวันก็รู้สึกหมดแรงหมดไฟเนาะ พอกลับมาอยู่ตัวเองมันก็น่าจะดี วันนี้ก็เลยเป็นวันที่เริ่มต้น ที่เราจะมีชีวิตใหม่ ที่รู้สึกว่ากลับมามองที่ตัวเองมากขึ้นค่ะ สิ่งที่จอยทำในวันเนี้ยก็เลือกที่จะส่งรูปให้เพื่อนก่อน แล้วก็เลิกเล่นโซเชียลไปเลย วันนี้ก็เป็นวันที่เราถึงเชียงใหม่ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย ก็มาถึงก็ซื้อเสื้อผ้าเหมือนกับที่บ้านไม่มี H&M ก็มาซื้อที่เชียงใหม่กันแบบว่าอยู่กันจนห้างปิดอ่ะ แล้วกินชาบงชาบูอีก จอยตั้งใจนะคะว่ามาที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะมาถ่าย vlog นะคะ ที่มันจะเป็นแบบคล้ายๆคอนเทนต์ social detox อะไรอย่างนี้ไหม เพราะเมื่อวานก็แบบเคลียร์โทรศัพท์ Facebook เลย กะจะมา social detox เลย พาไปร้านคาเฟ่ที่เราเคยดูกันไว้ 4 วันเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกที่ว่า
หลายปีมาเนี่ยนะ น่าจะแบบ6 7 8 9 10 10 10ไหมอะที่ตั้งแต่มีแบบโซเชียลมีเดียแรงๆ
เรารู้สึกว่าเราอะเสพสื่อโซเชียลมีเดีย เยอะเกินไปทุกคนแบบขยะเต็มตัว รู้สึกว่าแบบเราเสพสื่อโซเชียลมีเดียเยอะมากๆ
การแบบเปลี่ยนเบอร์โทรที่จะแบบว่า clean ทุกสิ่งอย่างเนาะก็มันก็น่าจะดีมากๆกับตัวเราเอง
เราอยู่กับสิ่งอื่นๆมาเยอะแล้วอะถึงเวลาที่เราต้องอยู่กับตัวเองแล้วแหละนี่น้ำหอมทุกคนจอยซื้อมาจากดูไบนะคะ ตอนต่อเครื่องดีมากเลย ก็จัดซะหน่อยนะคะ อามานี่นะคะ สีแดง ดีมากๆ หอมมากๆ ติดทนมากๆเลยทุกคน จะทำคอนเทนต์เนี้ยตั้งนานแล้ว มันจะดีกับตัวเองมากๆ คือบางทีเราแบบ เรามีความสุขอยู่แล้วแหละ แต่เราไม่รู้ตัวว่าเรามีความสุข เพราะเราไม่ได้อยู่กับตัวเอง ไม่รู้ดิ รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็หลังจากนี้จะอาจจะแบบมีการทำคอนเทนต์ที่แบบว่า เฮ้ย เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ เพราะเองจอยเองก็แบบ เพิ่งหายจากการเป็นแพนิคเมื่อ2ปีก่อน เครียดกดดันอะไรหลายๆอย่าง ทั้งการทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบมีผลมากๆ จังหวะที่เราก็ ไม่ได้ปรึกษาใคร ไม่ได้มีที่พึ่งที่ปรึกษาที่แบบว่า ปรึกษาได้ทุกเรื่องทางความรู้สึกทางอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ทำงาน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 อย่างเดียวเลย มันก็เลยแบบ รู้สึกว่าการเป็นแพนิคมันก็แบบอาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็แล้วแต่จะก็มาทำคอนเทนต์เรื่องนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้แบบเช็คตัวเองแล้วก็ move on ไปด้วยกันนะคะ เพราะตอนนี้จะหายแล้ว แต่ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ เพราะว่าความรู้สึกพวกนี้เนาะมันก็ อ่อนโยนนะคะ จอยทาลิปก่อนดีกว่าเพราะยังช่วยหน่อย เมื่อกี้พูดไปแม่งน่ากลัว จริงเวลาจอยแต่งหน้าจอยก็แบบว่าไม่ได้ มีพิธีรีตองหรือขั้นตอนอะไรเยอะแยะ ก็แต่ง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 แล้วก็ เสร็จ ติดตามกันไว้นะคะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ที่ ก็จะตั้งใจทำคอนเทนต์แล้วแหละ เหลือผม เรียบร้อย ตอนนี้ก็ แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไป หาอะไรกินกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บให้ดูว่าวันนี้ทั้งวันทำอะไรบ้าง
นี่คือสิ่งที่เราพกเพราะว่า <laughs> เราไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาจากที่พิษณุโลก เราก็เลยต้องทำแบบนี้ วันนี้เราจะไปเซ็นทรัลกันก่อน
ฮันยูตอนนี้จะอยู่เซ็นทรัลเฟสนะจ๊ะทุกคนอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนี้เรามาเป็นสาวเชียงใหม่แล้ว มาอยู่เชียงใหม่สัก 4-5 วัน survey ดูสิว่า เราจะ workation มีโอกาสมา workation ที่เชียงใหม่แบบอยู่เป็นเดือนเดือน2 เดือน 3 เดือนได้ไหม วันนี้ก็ออกมาหาข้าวกินนะคะ ได้กระเป๋ามา1ใบ เนี่ยก่อนหน้านี้ พี่ก้างอ่ะใช้กระเป๋าใบนี้ ทนม
ากคนมากเวอร์ เช้านี้เราแต่งตัวเหมือนกันเกินไปไหมเนี่ย ก็ตอนนี้ เย็นแล้ว หาข้าวกินกัน ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยวันนี้ เป็นไงความรู้สึกจริงวันวันหนึ่งผ่านไปไวมากนะทุกคน แล้วเราก็ไม่ต้องยุ่งกับแบบโซเชียลอะไรใดๆทั้งสิ้น ลองดูสิว่า ทำแบบเนี้ยแล้วเราได้อยู่กับตัวเองแบบเนี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกดีแค่ไหนนะถ้ามันรู้สึกดีเราก็ทำไปยาวๆเลยค่ะแล้วเราก็หางานอดิเรกทำไปเรื่อยๆเผื่อเจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่แล้วมันทำให้มัน มีคุณค่ากับตัวเองเนาะดีกว่าแบบ ไปทำอะไรที่มันแบบไม่ได้ สร้างคุณค่าให้กับตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาใจรู้สึกแบบนั้นที่ผ่านมามันมากเกินนะคะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเราก็ไปซื้อเสื้อ เมื่อวานอะซื้อเสื้อไปแล้วจนห้างปิด ไปดู H&M จนแบบว่าห้างปิดกันเลยอะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าเดินกันจนแบบ น่องแตกไปเลยทีเดียว โอเควันนี้ พี่ก้างก็มาซ้ำอีกตัวหนึ่ง ติดใจคาใจ ไม่ได้เอากลับไปวันนี้ก็มาสอยไป ตัวนี้ก็สวย
จริงๆเราสองคนอยากเปลี่ยนการแต่งตัวมากเลย เดี๋ยวหลังจากนี้จะเปลี่ยนการแต่งตัวแล้วแบบเอ้ยถ่ายลงแบบทำคอนเทนต์กันดีกว่า ให้ดูว่าเราจะแบบเอ้ยไปสายแนวไหน
เรียบร้อย
คาใจตัวนี้ว่างั้น
โออยู่นะใส่อย่างเงี้ย
เออ
โอไหม
โอ้ โอ้เท่พี่หนูจะบอกว่ากางเกงตัวนั้นอะตัวสีเขียวอะมันเป็นอะไรที่แบบมันกำลังฮิตเลย
จ็อกเกอร์เหรอ
สีเขียวอะ เนี่ยตัวเนี้ย คือจริงๆผู้หญิงอะใส่ แล้วใส่กับ sport bra อะไรอย่างเงี้ยสวยมาก
ก็จะเอาเหรอ
เอาไว้ก่อนก็ได้ไม่รีบ สรุปเอาไง
จองตัวนั้นให้หน่อยดิ
จองตัวไหน
เสื้อเบสบอล
สรุปเอาเสื้อเบสบอล
ใส่แล้วจะดำไหม
จัดไปหนึ่งตัว
ค่ะลูกค้าเพราะว่าคอลเลกชันนี้คือว่าจะทำของเยอะอยู่แต่ว่าเหมือนเขา
ทยอยมาเหรอ
ทยอย
โอเคไปพี่ก้าว เหมือนจะไม่ค่อยได้กินก๋วยเตี๋ยวนานแล้วอะ ตอนนี้จอยก็จะกลับโรงแรมแล้วนะคะ มีทำงาน หนึ่งเคสนะคะแล้วก็ไปนั่งเล่นร้าน ร้านนั่งชิลอะร้านไวน์กัน สักหน่อยหนึ่งคือรถ
ไอ้หุ่นยนต์ที่ทำค็อกเทลอะโคตรดี มันสนุกดีตรงที่เราแบบเราได้มั่วหมดทุกอย่างเลยอะ แล้วมาให้ตั้งชื่อได้ด้วยนะ
เช้าวันใหม่ ปกติแล้วเราก็จะจับโทรศัพท์ใช่ไหม แต่ก็ งดไปเลย ไม่ต้องจับ อยู่กับตัวเองจ้ะ อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ใครที่ไม่ได้แบบว่ากินข้าวเช้าที่ตรงเวลา บางคนก็จะสคิปไป หรือแม้กระทั่งแบบตอนเช้าไม่แทบจะไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองเลยอะ งานงานงานตั้งแต่เช้าเลยอะ จะว่าเอาใหม่พร้อมกันไหม อยู่กับตัวเองก่อน วันนี้เจ้าก็เอาหนังสือมาอ่าน นั่งจิบ meal replacement นะ แล้วก็อ่านหนังสือสัก15นาที 20นาทีก็ได้ทุกคน ทำแบบนี้ซ้ำๆๆๆๆๆมันก็อาจจะดีกับตัวเองแบบ มากๆ ลองดู
จะว่าหลังจากนี้ต้องอ่านหนังสือธรรมะคู่กับหนังสือพัฒนาตัวเองแล้วแหละ มันทำให้วิธีคิดเราก็ดีขึ้น จิตใจเราก็ดีขึ้นด้วย ดีทั้งสองอย่าง
อีกเรื่องนึงก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันแบบเอื้อที่มันจะทำให้แบบมี energy บวกๆ บวกกับกินอะไรที่เราชอบไปก่อน เพื่อให้เรา enjoy เราได้แบบ detox มันจริงๆเนาะ ไปอยู่กับเพื่อนและสังคมดีๆด้วย
พี่ต้องซื้อกล้องให้หนูแล้วล่ะ
จะดีมากๆ
อากาศดีมากฝนตก
เราอยู่กันร้านกาแฟ ชื่อว่า Fernpresso ทุกคน
ซึ่งวันนี้เรามาเก็บ รูปถ่าย
ที่เราเห็นกันในIG เต็มไปหมดเลยนะ ก็คิดว่าที่เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่สวยมากๆ
มันจะมี lake เนาะให้ดูนะคะ นี่ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะทุกคนแต่ก็ถ่ายรูปสวยอยู่ วันนี้เป็นวันกลับพิษณุโลกแล้วนะคะ ทุกคนก็ จอยรู้สึกดีมากเลยนะคะ ที่มาทริปนี้ได้ทำคอนเทนต์เนาะเกี่ยวกับ social detox เป็นอะไรที่แบบว่า โห น่าจะทำตั้งนานแล้ว น่าจะทำตั้งนานแล้วจริงๆ โอ้แบบดีโคตรโคตรดีโคตรโคตรหลักๆที่จอยอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือ สิ่งที่จอยได้ตอนนี้ก็คือ 1 การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่มันแบบ มันไม่จำเจ มันก็จะช่วยทำให้เราแบบออกมาจาก สิ่งที่มัน กังวลหรือเครียดหรือหมดไฟอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เราแบบได้เจอโลกใหม่ๆได้เจอสังคมใหม่ๆมันก็ทำให้เราแบบว่าตื่นตัวกระปรี้กระเปร่าหรือแม้กระทั่งแบบ บรรยากาศที่มันเอื้อกับการที่จะไปต่อ พลังกายพลังใจที่มันจะแบบ move on ไปข้างหน้ามันก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะอันที่สองคือเรื่องการนอนกับการตื่นอะจอยว่าแบบจอยบอกตั้งแต่ก่อนทำคลิปนี้แล้วตอนต้นใช่ไหมว่ากลางคืนไม่อยากนอนเช้าก็ไม่อยากตื่นมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราอาจจะแบบ ไม่อยากปิดสวิตช์มันก็ได้ <laughs> แต่พอเราทำทุกคนแม่งโคตรดีดีจริงๆลองทำดูนะคะอันที่สามก็คือจอยว่าจอยได้อยู่กับตัวเองแบบรีเซ็ตทุกอย่างแม่งใหม่หมดเลย ทิ้งขยะสื่อลบๆทุกอย่างที่มันทำให้เรากระทบจิตใจเราหรือแม้กระทั่งเราแบบโดน ความกดดันต่างๆแต่พอมาทำเรื่องนี้รู้สึกดีมากๆที่มันได้อยู่กับตัวเองเพราะว่าเราจะเจองานอดิเรกงานใหม่ที่จะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีว่ะหนึ่งการทำ YouTube ที่เราแบบอยู่คลุกคลีกับการตัดต่อหรือการเล่าเรื่องต่างๆที่มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอันที่สองคือการแต่งตัวใหม่ๆการแบบปลดแอกตัวเองแบบทั้งการเปลี่ยนตัวเองแต่งตัวแบบ แฟชั่นที่เราไม่เคยแต่งหรือ เราอยากจะทำมันอะลองทำดูเฮ้ยลองดูดิว่าการแต่งตัวของเราชีวิตประจำวันของเราหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบเรื่องใหม่ๆอะเราจะทำได้ดีไหมลองไหม ลองดูกันไหมเดี๋ยววันนี้จะขอกลับพิษณุโลกก่อนเดี๋ยวจะมา ทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วขยะไม่ต้องดูกันด้วย บ๊ายบายเจอกันนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ก่อนกลับเรามาร้านกาแฟร้านนี้นะคะเราเคยมากันเมื่อหลายปีก่อนตอนนี้เขาทำใหม่แล้วสวยมากๆบรรยากาศน่านั่งทำงานสุดๆเลย มาสั่งกาแฟกินสักประมาณ 11 โมงนะก็มานั่งร้านนี้แล้วก็ กลับบ้าน
เหมือนบ้านในฝันอะ ครั้งที่แล้วจอยมานะ เขายังไม่ได้รีโนเวทเลย แต่ตอนนี้ทุกคน เขารีโนเวทแล้ว สวยมาก น่านั่งทำงานทุกมุมเลยอ่ะทุกคน ขนาดกระจกยังจะอยากเอากลับบ้านเลยอ่ะ Let's go พิษณุโลกจ้า